สวัสดีค่ะ Yana Tason ค่ะ วันนี้นาจะมาผัดข้าวนะคะ ตอนนี้เราก็แช่คะน้าไว้ก่อนนะคะ นี่คือหมูแดงที่เราซื้อเตรียมมานะคะ เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ นี่คือสิ่งที่เราหั่นแล้วนะคะ หมูแดงนะคะ อันนี้ก็คือคะน้านะคะ ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน รวมใบด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ตั้งหม้อเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ผัดหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ก็ต้องหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้หอม หลังจากนั้นก็ใส่เป็นหมูบดลงไปค่ะ วันนี้หมูสับของเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าข้าวเราก็มีแค่ถ้วยเล็กๆนะคะ นาไม่ได้ผัดเยอะ ผัดแค่หนึ่งจานนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้ปริมาณของหมูไม่มากนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผัดคะน้านะคะ ผัดคะน้าให้ยุบก่อน น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวค่ะ ไข่นี้เราเทลงไปปุ๊บ เราตามด้วยข้าวเลยนะคะ ทีนี้ก็ผัดข้าวผสมไข่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเราผัดข้าวผสมไข่ ข้าวจะนิ่มนะคะ ข้าวจะนุ่มมาก หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงกระเพรานะคะ วันนี้ยายนาผัดข้าวใส่ผงกระเพรานะคะ ผงกระเพราสำเร็จเราเทลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในข้าวเลย แล้วก็ผัดผัด ผัดให้เขาทั่วกันดีนะคะ นาใช้ประมาณครึ่งซองค่ะ ถึงจะได้รสชาตินะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เป็นหมูแดงแล้วก็ปลาบดนะคะ ปลาแผ่น ขอโทษ พูดผิด ปลาแผ่นนะคะ นาหั่นปลาแผ่นเป็นลูกเต๋า แล้วก็หมูแดงเป็นลูกเต๋านะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ ทีนี้เราก็ทำการผัดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็แต่งสีสันด้วยซีอิ๊วดำค่ะ เราใส่ซีอิ๊วดำแล้วทีนี้สีสันมาเลยค่ะ ไม่ขาวซีดนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะ เราใส่แค่แต่งสีสันเขาเท่านั้น ทีนี้เราก็ผัดให้ทั่วนะคะ ส่วนรสชาติเราได้แล้วนะ เพราะว่าผงกระเพรา แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงรสดี น้ำตาลทรายก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย อันนี้คือข้าวผัดผงกระเพราหมูสับ แล้วก็หมูแดงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปบ้าน Yana Tason นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ จ้า พร้อมเสิร์ฟได้เลย